ขออนุญาตทดสอบเสียงไมค์ค่ะ
1,100 ไมล์ทะเลไทยมี To Be นี้เฝ้า ยาเสพติดเข้าระดมโจมตี To Be เรารับมืออยู่แก้ปัญหารวมแบ่งปัน มันให้ความรู้ไม่ยอมให้ฝ่ายศัตรูเรา To Be รวมใจ
ครับผมต้าประธานชมรม To Be Number One
สวัสดีค่ะหนูเฟิร์นรองประธานชมรม To Be Number One สวัสดีค่ะหนูเตยเลยค่ะประธานชมรม To Be Number One
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเป็นผู้จัดการศูนย์ผู้ใจ To Be Number One
พวกเราทั้ง 4 คนเป็นแกนนำชมรม To Be Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์รุ่นที่8
Everyday is fun
เพราะทุกวันคือความสนุกภายใต้ New Normal
ชมรมของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2558
เพราะเราเคยมีปัญหายาเสพติดพวกเราจึงจัดทำโครงการ To Be Number One
โดยเราได้น้อมนำพระดำรัสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผนวกกับความตั้งใจจริงของนักผู้ฐานะครู
สู่การรวมพลังกันของสมาชิกที่ต้องการให้ทุ่งสุขาเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลจากยาเสพติดอย่างแท้จริง
โดยเริ่มต้นเรามีสมาชิกเพียงจำนวน 50 คนและดำเนินงานภายใต้หลัก 3 ก็ 3 ยาวอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 1,516 คน ซึ่งคิดเป็น 100% ของจำนวนนักเรียนโรงเรียนทุ่งสุขลา
เราทำกิจกรรมด้วยเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนกองที่ 1กองกรรมการซึ่งแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆดังนี้คือคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ประกอบไปด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและท่านผู้ใหญ่ใจดีลงภาครัฐและเอกชน
สองคณะกรรมการดำเนินการประกอบไปด้วยท่านผู้อำนวยการนางจันสาเถวัฒนธิรากรท่านรองผู้อำนวยการและคณะผู้ฝ่ายกิจการนักเรียน
และ 3 คือคณะกรรมการดำเนินงานซึ่งมาจากสมาชิกภายในชมรมที่มีความสมัครใจโดยการคัดเลือกทั้งสิ้น 34 คน มีวาระการทำงาน 2 ปีแบ่งฝ่ายกันทั้งหมด 5 ฝ่ายคือ 1 ฝ่ายจัดหาทุน 2 ฝ่ายกิจกรรม 3 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ 4 ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ 5 ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผล
โดยมีการจัดทำคำสั่งบทบาทและแบบการบริหารจัดการชมรมสำหรับคณะกรรมการให้มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งผ่านระบบ Zoom Meeting แต่ละครั้งมีการทำวาระการประชุมรายงานการประชุม และต้องมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมไม่น้อยกว่า2 ใน 3 เพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการดำเนินงานและกิจกรรม
เว้นระยะห่างอย่างปลอดภัยกิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติด
กองที่ 2 กองทุนแบ่งออกเป็น 2 ส่วนดังนี้คือ 1 งบประมาณสนับสนุนจากท่านเวใจดีโรงเรียนและจังหวัดชลบุรีจำนวน 10,000 บาท 2 เงินประเภทระดมทุนเพื่อความยั่งยืนของชมรมเพื่อสมาชิก โดยสมาชิกเราได้จากกิจกรรมเพื่อระดมทุนเข้าชมรมดังนี้คือ 1 การเล่นการแสดง 2 เงินรางวัลจากการเข้าร่วมการประกวด
การออกร้านขายผลิตภัณฑ์ด้วยชายาดองแคล 2BTP ที่มีสรรพคุณช่วยแก้ไข้แก้ไอแก้ปวดท้องและบรรเทาอาการอยากบุหรี่เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายและเป็นตัวช่วยสำคัญในการลดและละอบายมุขจัดจำหน่ายในร้านค้าสวัสดิการในราคาชุดละ
20 บาท 2BTP ยุคใหม่ พ พัฒนาชมรมให้เข้มแข็งและก้าวไกลในระบบดิจิตอลโดยในปี 2565 เรามีรายได้จากการระดมทุนทั้งสิ้น 35,700 บาท และเราได้รวบรวมเงินทั้งหมดทำบัญชีรายรับรายจ่ายและมีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจน และฝากเงินเข้าที่ธนาคารกรุงไทยภายใต้ชื่อ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์
เรานำเงินไปใช้ในการจัดกิจกรรมในชมรมเท่านั้น ปัจจุบันเรามีเงินหมุนเวียนในบัญชีทั้งสิ้น
59,700 บาท
ซึ่งไม่พอต่อการจัดกิจกรรมในชมรมค่ะ
กล่องที่3กองกิจกรรม เราดำเนินงานตามกลยุทธ์
TPKAS ทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ School Model
ที่ทีมเวิร์กการบูรณาการในการทำงานร่วมกัน
P Popular เป็นกิจกรรมยอดนิยม K Knowledge พัฒนาความรู้สู่กิจกรรมสร้างสรรค์
A Achievement ความสำเร็จในการทำงาน S Support สนับสนุนการดำเนินงานชมรม
ซึ่งประกอบไปด้วย3ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเรียนรู้ปรับตัวเปลี่ยนแปลงสู่กิจกรรมดิจิตอล
เราทำแล้ว
เริ่มด้วยกันนะคะ
หนึ่งการรณรงค์สร้างกระแสผ่านสื่อจำนวน 3 กิจกรรมโดยการสร้างสัญลักษณ์ 2BTP
สร้างสื่อการต่อต้านยาเสพติด
และการใส่เสื้อและเข็มกลัด TO BE ทุกวันพุธ
2การรณรงค์สร้างกระแสผ่านกิจกรรมจำนวน 12 กิจกรรม โดยการบูรณาการร่วมกับ 8 กลุ่มสารและในชั่วโมง 2BTP
เพื่อฝึกสมองประลองปัญญาแก้ไขปัญหาต้านยาเสพติดเราทำทุกกิจกรรมเพื่อปลุกจิตสำนึกของสมาชิก ให้ห่างไกลจากยาเสพติดและสร้างกระแสสังคม ให้ชมรมเป็นที่รู้จักของสมาชิก
กิจกรรมเด่นยุทธศาสตร์ที่ 1 คือกิจกรรมวงดนตรีลูก 2BTP โดยชมรม TO BE NUMBER ONE ได้เปิดรับสมัครสมาชิกที่มีความสนใจในด้านร้องเต้นดนตรีผ่านระบบ Facebook 2BTP เพื่อสร้างวงดนตรีลูก 2BTP ให้สมาชิกได้พัฒนาตนเอง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด
โดยวงดนตรีลูกทุ่ง 2BTP ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดระดับภาคและระดับชาติที่งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน99ปลุกใจสมาชิกเข้าถึงชมรมผ่านวัฒนธรรมและสร้างคะแนนสมาชิกเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ผลจากความพึงพอใจโดยเฉลี่ย 4.67 โดยระดับดีเยี่ยมสมาชิกมีความพึงพอใจในการทำกิจกรรม
ผลจากการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่ 1ทำให้สมาชิกสนใจต้องการเป็นประโยชน์ทำให้ปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดปลุกกระแสค่านิยมทำให้เรามีจำนวนสมาชิกเพิ่มมากขึ้น
ยุทธศาสตร์ที่ 2
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีความมุ่งมั่นในการจัดกิจกรรมเพื่อให้สมาชิกชมรมเป็นคนดีคนเก่งมีความสุขและมีความคิดสร้างสรรค์
1เรามีการพัฒนาศักยภาพสมาชิกด้วยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ TO BE NUMBER ONE เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด 2BTP ออนไลน์ร่วมมือกับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกและปวชจังหวัดชลบุรีเพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกทำให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของยาเสพติดและที่สำคัญเพื่อปลุกพลังชาว 2BTP มีความรักความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเพื่อส่งต่อพลังบวกไปสู่สมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE
ผลจากการจัดกิจกรรมมีความพึงพอใจเฉลี่ย 4.64 ระดับดีเยี่ยม
2เราได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจโดยมีดิฉันเป็นผู้จัดการศูนย์ค่ะร่วมดำเนินงานโดยการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน และตอบสนองความต้องการของสมาชิกภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ปรับทุกด้วยกิจกรรม
ทุกปัญหาทุกปัญหามีทางออก
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรูปแบบออนไลน์ผ่าน Facebook Fanpage ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยเฉลี่ยนักเรียนปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องการเรียนความรักและเศรษฐกิจ เฉลี่ยประมาณ3คนแต่ละวันจะมีแกนนำชมรมที่ผ่านการอบรมคอยรับฟังให้ปรึกษา โดยมีตารางกิจกรรมที่ชัดเจน
สองจัดสรรสำหรับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นร้องและเต้น cover dance ดนตรีไทยและดนตรีสากลและ3แก้ปัญหาพัฒนา EQ ด้วยเกมที่เสริมสร้างทักษะและช่วยในกระบวนการแก้ปัญหา อีกทั้งยังมีแบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์เพื่อให้สมาชิกได้พัฒนาตัวเองอย่างรอบด้านผ่านระบบ Google Form
และเรายังมีโครงการ
ใครติดยายกมือขึ้น
ปี 2565 จากการสุ่มตรวจค้นสารเสพติด เราพบสารเสพติดประเภทกัญชาจำนวน 3 คนแต่เราได้ส่งบำบัดกับโรงพยาบาลแหลมฉบังในโครงการคืนคนดีสู่สังคมและบำบัดด้วย
ฉายาดอกขาว To be TP
ด้วยการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องทำให้ในปี 2566 สมาชิกทั้ง 3 คนไม่หันกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรับจากการศึกษาขั้นพื้นฐานและที่สำคัญยังเลือกเรียนต่อในระดับชั้นปวชทั้ง 3 คนอีกด้วย
และในปี 2515 เราใช้ระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ด้วยแบบสำรวจเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันให้สมาชิกปลอดสารเสพติด
ครอบครัวอบอุ่นผลการเรียนผ่านเกณฑ์สุขภาพจิตดีหลีกหนีอบายมุขผลจากการประเมินความพึงพอใจโดยเฉลี่ย 4.65 ระดับดีเยี่ยมสมาชิกมีความพึงพอใจในการทำกิจกรรม มีจิตใจที่เข้มแข็งส่งผลให้เยาวชนสมาชิกชมรม To Be Number One ทุ่งสุขลาเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข
ปลอดสารเสพติด 100%ยุทธศาสตร์ที่ 3
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
โดยกิจกรรม
To Be Together
เป็นกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และสร้างพัฒนาเครือข่ายจำนวน 11 ชมรมคือ 1 โรงเรียนวัดหนองค้า 2 โรงเรียนวัดจุกระเชอ 3 โรงเรียนบริษัทไทยการกรสงเคราะห์ 4 โรงเรียนบ้านช่างเกจีน
5โรงเรียนบ้านเมืองอุตสาหกรรมวิเคราะห์6โรงเรียนทุ่งเกียรติพิทยาคม 7 โรงเรียนหัวถนนพิทยาคม 8 โรงเรียนพนัสพิทยาคาร
9โรงเรียนวัดสุทธาวาส 10โรงเรียนพานทองสภาชินุปถัมภ์และ 11 มหาวิทยาลัยเทคนิคพัทยา และผ่านเข้ารอบระดับภาคจำนวน 7 ชมรม
และเรายังมีโครงการ
To Be TP Learning
เพื่อศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้กับชมรม To Be Number One ต้นแบบทั่วประเทศ โดยเริ่มต้นจากจังหวัดชลบุรีทำให้ในปี 2566 เราได้ศึกษาดูงานกระบวนการทำงานกับชมรม To Be Number One ต้นแบบจำนวน 3 ชมรมคือ ชมรม To Be Number One โรงเรียนศรีราชา ชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านหนองไทร
และเรื่องทำ MOU ร่วมกับชมรมต้นแบบจำนวน 13 ชมรม โดยในปีนี้เรามีแผนที่จะสร้างและพัฒนาเครือข่ายให้กับ
3 สถานศึกษา2ชุมชนและ1สถานประกอบการผลจากการจัดกิจกรรมทำให้เรามีสมาชิกเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น และสามารถจัดตั้งองค์ความรู้เครือข่ายชมรม To Be Number One ได้อย่างมั่นคง อีกทั้งยังได้รับแบบประเมินความพึงพอใจโดยเฉลี่ย 4.67 อยู่ในระดับดีเยี่ยม
สรุปการจัดกิจกรรมทั้ง3บริษัทพบว่าจำนวนและประเภทของกิจกรรมมีความหลากหลายซึ่งไม่เกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิก กิจกรรมมีความเหมาะสมสอดคล้องศาสตร์และสถานการณ์ทำให้สมาชิกชมรม To Be Number One มีเครือข่ายการทำงานที่ครอบคลุมพื้นที่และไม่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ผลจากการดำเนินงานชมรมเรามีการดำเนินงานตามแผนเป็นคิดเป็น 100% เรามีการติดตามและประเมินผลและนำประโยชน์ที่ได้มาใช้ในการจัดกิจกรรมพัฒนาชมรมผลสำเร็จเป็นรูปธรรมคือชมรม To Be Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1
ประธานชมรมได้รับรางวัลชนะเลิศส่วนบุญคุณสารพันยาระดับประเทศและสมาชิกได้รับรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลเยาวชนชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ภายนอกชมรมได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรสถานศึกษาสีขาวในระดับประเทศ และรางวัลเสมาประ ปสทั้งหลักผู้บริหารและสถานศึกษา
ความต่อเนื่องโดยมีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ไว้ 3 ปีเพื่อความยั่งยืนมีการลงเช็คสื่ออย่างสม่ำเสมอ มีแผนการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ให้เกิดการทำงานที่ยั่งยืน ชมรม TO BE ของทุ่งสุขา อายอายมีชา เราในดนตรีเธอยังมีกีฬา มารีบเข้ามาสนุกกัน
มามาพวกเรามาร่วมสร้างฝัน
Number one ช่วยแก้ปัญหา เป็นหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา ช่วยแก้ปัญหามาให้เธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา TO BE ของเรา TO BE ของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไป TO BE ฮุลาฮุลา เย่เย่ทุกลาฮุลาฮุลา ลาลาลาไป TO BE ฉันรัก TO BE number one ฮุลาฮุลา
พวกเรา
สมาชิกชมรม TO BE Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ชมรม TO BE วิถีใหม่ เพื่อการเรียนรู้ปรับตัวและเปลี่ยนแปลงด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกตลอดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงจากชมรม To Be Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ค่ะ